เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเลจะพาไปเก็บผักหวานป่ากันเนี่ย พี่ชายกำลังเดินพาไปดูที่ เดี๋ยวเราไปถึงแล้วอะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าผักหวานมันเยอะแค่ไหนนะคะ ไปกันเลย น้องเลไม่ได้มากับพี่ชายนะน้องเลมากับน้าด้วยนี่ น้ามาเป็นเพื่อนด้วย นำทางของเราค่ะ พี่ชายอยู่ข้างหน้าแล้วก็นี่ แพนด้าเจ้าแพนด้ามาด้วย แพนด้าไป ฝึกเดินป่านะคะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงกลางป่าแล้ว นี่ พี่ๆเขากำลัง นำทางขึ้นไปค่ะ อาทิตย์นี้เหมาเดินป่าทั้งอาทิตย์เลยค่ะ นี่ กับเจ้าแพนด้า เดินมาไกล
อีกประมาณ10 กิโลประมาณ
เดินป่า 2 วันติดพักยกก่อนค่ะ
อีกประมาณ10 กิโลอ่ะ
แพนด้า
เห็นได้หน่อย
นี่ เรามาก็จะถึงดงผักหวานแล้วค่ะทุกคน ทางคือ ชันขึ้นเรื่อยๆเลย
มันเหนื่อยขนาดนี้เลย
โคตรพ่อโคตรแม่โคตรชัน เหนื่อย ไม่ไหว สุดๆ
พูดไม่ออกเลยเหรอคะ
ไม่ออก
เหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยเดินป่าติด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 เลย ทุกคน เจอผักหวานแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หนูหอบเอาเรื่อง นี่ เห็นไหม
มาแล้วจ้ะ
ยอดผักหวาน เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนใครบอกว่าผักหวานป่าหาง่าย ยากมาก
เหนื่อยเลยค่ะ เหนื่อย
เดินจนหอบแล้วค่ะเนี่ย
เหนื่อยก็เหนื่อยค่ะ
นี่เห็นไหม
คือน่าจะตี 5เลยจ้ะ
<laughs> พี่ยังขึ้นตั้งแต่กี่โมงนะ
ตี 5เลยจ้ะ
<laughs>
นี่11:30ถึง โบข่าวเลยค่ะ
ใช้เวลานานมาก
มาเลยค่ะ
นี่ทุกคน นี่ ผักหวานป่าของแท้ 100%ปลอดสารเลยค่ะ เดินเอาเรื่อง พี่ชายพามาเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเนี่ย ยอดอ่อนมาก แกงกับไข่มดแดงนี่คือ the best เลยอาหารภัตตาคาร แต่น้องเลกินไม่เป็นนะจ๊ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าแกงส้มปลากระป๋องคือกินได้ แต่ถ้าเกิด แกงกับไข่มดแดงกินไม่เป็น เพราะว่า น้องแดงกินไข่มดแดงไม่เป็นค่ะ เนี่ย ยอดอ่อนๆ กว่าจะได้แต่ละยอดนะคะ เราขึ้นเขาจนหอบเลยค่ะ หอบทั้งคนทั้งหมา ใครบอกผักหวานราคาแพงนะคะ ต้องลงมาหาเองค่ะ แล้วจะรู้เรื่อง ยอดคือกำลังกินเลยค่ะเนี่ย โอ้ย อวบอวบ
โห โหฮาโหฮา
หอบ หอบเอาเรื่อง
อันนี้ก็เอาไปเยสูงอย่างลึก
เขา แพนด้าแพนด้าหนูคือหอบแล้วค่ะ
กำลังไม่ไหวแล้วนะ
แพนด้าหนูนี่ลิ้นห้อยแล้ว
ไม่ว่าจะขึ้นทางไหน
คือมาล่อนนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพนด้าหัว โอ้ย พาตัวเองมาทรมานชัดๆ <laughs> แต่ก็ดีค่ะ ได้ออกกำลังกายในตัว จะได้ผอม พี่ตื่นนี่ไง
อะไร
เนี่ยต้นมัน
เออ
มันเกิดแล้วดิ
นี่ไงยอดข้างบนมีเยอะแยะเลย
แกดิ ไม่ลงแล้ว
จุดที่สูงที่สุดไม่ใช่จุดที่มีทุกอย่างแต่จุดที่อยู่แล้วสบายใจนะคะ ใช่ไหมคะ ยอดอ่อนมากดู ตอนแรกคิดว่าเป็นต้นไม้อะเงยหน้ามามองโอ้ยอดเยอะมาก ข้างบนลมเย็น ใครบอกเดินป่าเหนื่อยเหรอ เหนื่อยแต่พอเจอวิวบรรยากาศแล้วก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ ยอดผักหวานเยอะมาก เก็บได้หมดเลยเนี่ย เก็บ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  นี่ทุกคนเห็นไหมยอดผักหวานอ่อนๆน่ากินมากเนี่ยเห็นไหม ยอดอ่อน เอาไปแกงส้มปลากระป๋องกินค่ะ ไปจะไปต่อกัน นี่ทุกคน ทั้งแถบเลยเนี่ย เห็นไหมตรงนู้นก็ใช่ที่พี่เขากำลังเก็บอยู่ก็คือใช่หมดเลยนะคะแถบนี้ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราจะขึ้นไปเก็บฝั่งนู้นนะคะ ทางขึ้นคือแบบชันมาก นี่อันนี้ก็ต้นผักหวานนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมียอดแล้วอะ ยอดมันเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากันต่อค่ะ
กลางคืนลำบากมากเลยค่ะ
ผักหวาน งามๆไหน ไป ยากขึ้นไปนะ อุ้ย นั่งเก็บแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว โอ้ยต้นเดียว อันนี้เพิ่งมีคนเก็บไปเองนะ มันเลยไม่ค่อยมียอดเท่าไหร่ เสียงจักจั่นร้องดังมาก เฮ้ย
ท่าเท่มากเลย
เฮ้ย จะไปทางกันเนี่ย โคตรลื่นเลย ดีนะ พี่ตื่นเขากำลังเก็บยอดอ่อนอยู่ค่ะ โอ้ย มีหลายต้นเลยนะทุกคน 10 กว่าเลยแหละ เนี่ย อยู่รอบๆบริเวณนี้นะคะ ต้นนี้ก็ใช่ นี่ นี่ เดินมาเหนื่อยนะคะ ยืนเก็บไม่ไหวแล้วค่ะ นั่งเก็บแล้ว ลื่นล้มก็เจ็บ ดินมันมีแต่หิน เราสไลด์ลงไปเมื่อกี้มันเจ็บมาก เนี่ยทุกคนยอดคือแบบสวยมากๆ โอ้ย งามแท้ๆ เอาไปผัดใส่ไข่อร่อย น้องเดย์ชอบผัดใส่ไข่นะ เด็ดเลยกรึบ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 เลย ของป่านี่คือแบบ มันหายากนะคะทุกคน ถ้าเกิดเราไม่เจอที่ไม่เจอต้นไว้อะเราหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหรอกนะ แต่เนี่ยพี่ชายเขาเจอตำแหน่งไว้ ใช่เขาเจอที่ไว้ แล้วก็จำ พอถึงหน้ามันมันก็จะออก พี่ชายก็จะมาหาทุกปีเลยค่ะ ร้อนมากวันนี้ร้อน ร้อนแต่เช้าเลย หรือเป็นเพราะว่าเราเดินขึ้นเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเหนื่อยมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้นนี้กันต่อ ต้นนี้ก็มียอดนะ เยอะเท่าไหร่ จะเรื่องแล้วถ่ายหน้าเจ้าอัว เขาบอกว่าเม็ดผักหวานก็อร่อยนะคะทุกคนน้องเลเคยกินนะแต่ว่าคือแค่ชิมอ่ะก็อร่อย เขาบอกว่าอร่อย เม็ดมันอะโลละ100แพงเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาไม่ค่อยนิยมกินลูกมัน แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมกินกันละ ลูกมันจะออกไม่ทัน อันนี้ยังไม่มีลูกนะคะ มันจะเป็นยอดก่อน ยืนต้องจัดตำแหน่งดีๆจับไม่ดีคือหงายหลังหงายหลังเลยลื่นเลย พี่ตื่นเก็บอยู่ตรงนั้นนะคะ นู่นพี่ชายอยู่ข้างล่าง พี่ชายอยู่ข้างล่าง พี่ชายบอกว่าคิดถึงบ้านนะคะ กุ้นกันแล้ว ยอดผักหวานที่เก็บได้นะคะเขียวๆกำลังเขียวอ่อนน่ากินมากแต่ละคนก็จะได้กัน คนละถุงคนละถุงคนละถุง
ผักหวานป่าแท้ๆ ไม่ใช่ของปลอม
ตอนนี้นะคะ เก็บผักหวานเสร็จแล้วนั่งพักกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกัน ตอนนี้เราเก็บผักหวานเสร็จแล้วค่ะ เรากำลังเดินลงมากันแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับบ้านกัน เราเจอต้นมะกอกค่ะมะกอกป่านะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะกอกป่าไว้ไปทำส้มตำกินกัน เดี๋ยวน้องเดย์จะพาไปเก็บกันค่ะ ต้นอยู่นี่ น้องเดย์พาไปเก็บกัน เห็นไหมนะทุกคน เนี่ยลูกมะกอกป่า นี่ อร่อยนะต้นเนี้ย เนี่ยค่ะมะกอกป่าเห็นไหม นี่อุ้ย เนี่ย บนต้นก็ยังมีลูกอยู่นะกลมๆเล็กๆเล็กๆนะคะ ทำส้มตำอร่อยมากมะกอกป่าคือรส เลิศเลยค่ะเลิศเลย เดี๋ยวเราจะเก็บกันค่ะมะกอกป่ากันค่ะ หอมมากเลย เพียบ เอาไปทำส้มตำกิน อร่อยมาก เก็บไปถุงก่อน ลูกเพิ่งร่วงเองนะคะ ถ้าหมดชุดนี้ก็ไม่ได้กินแล้ว หมดแล้ว เห็นไหม
เราเอามาเลยนะ ตาสเก็ตปื้อเดียว
เนี่ย ถ้าเราอยากเก็บกิน ถ้าเราอยากเก็บไว้ได้นานใช่ไหมคะ เราต้องแช่ตู้เย็นไว้อะ ช่องฟรีซไว้อะ เก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ ที่บ้านน่าจะทำแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าหมดหน้ามันไป หน้านี้ก็คือหมดแล้วหมดเลย จะได้กินแค่ปีละครั้งเอง พอละ เห็นไหม พอแล้วค่ะ เนี่ย เก็บไว้ได้ เก็บไว้ทำส้มตำกิน ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันละ วันนี้นะคะ เราเดินป่า เราได้ผักหวาน เราได้มะกอก เดี๋ยวเราจะไปทำกินส้มตำกัน แล้วก็ผักหวาน เดี๋ยวเราจะไปทำแกงส้มกัน ตอนเนี้ยเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ร้อนมาก ไม่ไหว กลับบ้านแล้วค่ะ ดูมัน จะได้อู้
ไปทางนู้นละ ให้ดูแพนด้านี่ตาลายกว่านี้
ผลงานของเราวันนี้ค่ะ เป็นมะกอกป่า